ใครอยากที่จะนวดหน้าและสร้างรายรับได้เร็ว นวดแล้วเนี่ยลูกค้ายอมจ่ายให้กับคุณ ใครอยากที่จะนวดหน้าได้รายรับหลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนนะคะ วันนี้ครูมีเคล็ดลับมาบอก สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้างรายรับได้เร็วนะคะ คุณอย่าคิดแต่ว่าจะหาลูกค้าอย่างไรดี No คุณต้องคิดก่อนคีย์แรกเลยคือฉันจะทำอะไรให้ลูกค้าดี ฉันจะให้คุณค่าอะไรกับลูกค้าดี วันนี้นะ ถ้าเราจะนวดหน้าเราต้องตั้งเป้าก่อน สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้คือ ลูกค้าของเราเป็นใคร และถามต่อว่าลูกค้าเราต้องการอะไร แน่นอนค่ะ ลูกค้าเนี่ยที่เขาเข้ามารับบริการนวดหน้า สิ่งที่เขาต้องการเลยคือ หนึ่ง ความสวย เพราะเราทำเกี่ยวกับความสวย เราจำเป็นที่ต้องทำให้ลูกค้าสวยขึ้นดูดีขึ้น และตัวคุณเองคุณต้องสวยและดูดีขึ้นด้วย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ หัวใจแรกคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ตัวคุณก็ต้องงาม ตัวคุณก็ต้องสวย เขาเห็นคุณครั้งแรกเขาจะจดจำคุณ ถ้าเขาเห็นคุณสวย เขาก็จะจดจำคุณในภาพความสวย แต่ถ้าเขาเห็นคุณแบบไม่สวย เขาก็จะจดจำคุณในแบบภาพไม่สวย แล้วคุณไปบอกว่าเฮ้ย คนนี้ทำธุรกิจความงามมีคนเชื่อป่ะ ไม่เชื่อ แต่ถ้าคุณสวยแล้วคุณบอกคุณทำธุรกิจความงามเนี่ย คนเชื่อ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจสำคัญ เราทำธุรกิจความงาม เราต้องทำให้ตัวเองสวยงาม บางคนถามครูว่าครูคะ แล้วหนูต้องไปฉีดโบท็อกซ์ต้องไปฉีดฟิลเลอร์ก่อนหรือเปล่า ตอนนี้หน้าหนูยังไม่สวยเลย ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น ใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ เริ่มต้นจากที่เรามีและมั่นใจในตัวเราเอง และถ้าเรานวดหน้าตัวเองให้เปลี่ยนอย่างไรก็แล้วแต่ ลูกค้าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงและลูกค้าจะชอบ ลูกค้าเชื่อถือเรา แล้วยิ่งในออนไลน์ คุณจะชนะคนด้วยภาพ ถ้าภาพคุณสื่อสารออกมาดี ภาพคุณสวย ลูกค้าจะยิ่งชอบ เพราะฉะนั้นนะคะ สื่อสารด้วยภาพ คราวนี้เราอยากได้เงิน ถ้าคุณอยากให้ลูกค้าเปิดคอร์สคุณในราคาหลักหมื่น สิ่งแรกเลยค่ะ คุณมีอะไรดีให้ลูกค้า ลูกค้าที่เขายอมจ่ายให้กับเรา เขาต้องดูว่าเราน่าเชื่อถือหรือเปล่า และลูกค้ากลุ่มที่จ่ายหลักหมื่นได้ เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการจ่าย เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หวงแหนเวลา ลูกค้า จะยอมจ่ายเงินหลักหมื่นให้กับเรา ก็ต่อเมื่อว่าเราให้สิ่งที่ดีคุ้มค่าเกินราคา การให้บริการเป็นหัวใจสำคัญที่สุด เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดู ถ้าวันนี้ลูกค้าจะซื้อเราไปให้บริการลูกค้าแบบนี้ คือนอนนวดกับพื้นอะนอนนวดกับพื้นแบบเนี้ย แล้วคุณคิดเอาว่าถ้าเราเนี่ยไปบอกลูกค้าว่าคอร์สหนึ่งนะคะพี่ราคาหมื่นห้ามีลูกค้าอยากนอนนวดไหม เพราะวันนี้ครูบอกลูกศิษย์เลยว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจอะให้โฟกัสที่กำไร อย่าโฟกัสที่ตัวเงินเข้ามา ถ้าวันนี้คุณทำตลาดล่างคุณเหนื่อย เพราะคุณต้องแข่งกันถูก สุดท้ายและท้ายสุดหักไปหักมาทุนหายกำไรหด แต่ถ้าสมมุตินะคะ เราให้บริการลูกค้าแบบมืออาชีพ เราทำลูกค้าแบบบริการแบบห้าดาว ถ้าคุณให้เป็นเตียงแบบนี้ ยกเตียงไปหาลูกค้าถึงที่บ้าน นี่เตียงรุ่นนี้คือพับได้นะคะ ให้บริการลูกค้าถึงที่บ้าน เรียนกับครูธัญมีครบจบหมดเลย เริ่มต้นลงทุนอย่างไรให้สร้างกำไรได้เร็ว สอนวิธีการว่าหาลูกค้าแบบไหนอย่างไร การบริการของคุณต้องให้บริการแบบมืออาชีพ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ต้องมืออาชีพนะคะ ครูบอกเลยลูกศิษย์คนไหนนะที่สมัครแล้วแล้วลงเรียนได้เงินกันกอบโกยกันไปหมดแล้ว เอาง่ายๆพี่แอนเนี่ยพี่แอนสมัครเรียนสมัครเรียนทางออนไลน์ พี่แอนก็เริ่มหารายรับได้จากในออนไลน์แล้ว
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พี่แอนบอกว่าเอ้ยพี่แอนอยากมาแบบเจอน้ำหนักมือจริง ๆ
ค่ะ
อยากมาเจอครูธัญด้วย อืม พอมาเจอนี่เป็นไงคะ
ได้เยอะยิ่งกว่าเรียนออนไลน์อีก
อ่า
แต่ <laughs> กลับไปก็ยิ่งได้ลูกค้าเยอะกว่า
เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากมาเรียนนะคะ ก็มาเรียนได้ เพราะฉะนั้นปุ๊บลูกศิษย์ confirm วันนี้มาโชว์ให้เห็นเคล็ดลับง่ายๆเลย หาเงินง่ายๆจากการทำนวดหน้าแบบไหนอย่างไรนะคะ วันนี้ครูมาโชว์เทคนิคให้คุณเห็นกันแบบง่ายๆ เอาไปทำค่าของคนคือผลของงาน เพราะฉะนั้นนะคะ ครูอยากเป็นส่วนหนึ่งของผู้หญิงไทยทุกคนที่สวยได้ด้วยมือตัวเอง และครูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ ที่สวยแล้วรวยได้ด้วยสองมือของตัวเองค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบบ